สวัสดีครับอยู่กับช่อง supertham ครับผมวันนี้เราจะมากินข้าวหน้าเนื้อนะครับผม ก็วันนี้พี่ผมเป็นคนทำให้นะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าข้าวหน้าเนื้อจะเป็นยังไง ความรสชาติเหมือนเกาหลีเลยถ้าใส่ซอสพริกนี่คือได้เลยครับผมพี่เป็นคนทำให้ ถ้าใครอยากจะมานะครับมากินได้นะครับ มาวันแรกให้ฟรีแต่วันถัดไปต้องจ่ายนะครับ โอเคครับผมก็กินข้าวใกล้จะเสร็จแล้วครับผมแต่ คิดว่าคลิปนี้จบแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าผมจะให้ดูโฆษณาท้ายคลิปสักแป๊บเดียวนะครับแค่อยู่รอสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กับช่อง supertham แล้วก็ไปดูโฆษณากันเลยนะครับบ๊ายบาย โอเคครับมาดูโฆษณาสองเกมสุดท้ายที่เราจะมาเป็นโฆษณาให้กับเราครับผมก็คือมันคือเกมเก่ามากๆแล้วครับผมแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนกลับมาเล่นกันจริงๆครับผม โดยผมก็จะช่วยกันทุกคนนะครับทำฝันให้มันเป็นจริงครับผมใครที่อยากเล่น อาร์ วี ครับผม Arena of Valor นะครับของที่ต่างประเทศครับเล่นได้เลยครับผม ถ้าใครอยากเล่น อาร์ วี ที่ไทยนะครับก็ดาวน์โหลดก็มาเล่นกันได้เลยนะครับ แล้วก็ อีกเกมหนึ่งก็คือ Speed Drifter ครับผมใครเก่งอยู่แล้วหรือใครยังไม่ได้เก่งหรือใครยังเพิ่งเริ่มใครใครเล่นมาแล้วก็ มาแบกกันได้นะครับ ก็ Speed Drifter นะฮะมีรถ Speed Pass Season สี่สิบครับผมก็สามารถเติมเกมได้เลยนะครับผม ใน กิจกรรม อะไร อะไรสักอย่างอะแต่ว่า Arena of Valor ครับผมมาดูกันว่าผมอยู่แรงอะไรแล้วครับผม เราจะให้ทุกคน รีบๆมาเล่นกันเลยนะครับ เพราะว่า ผมเชื่อว่าทุกคนจะกลับมาเล่นอย่างแน่นอนนะครับ นะมันแค่ เพื่อความสนุกเนาะเราก็ไม่ได้เคร่งเครียดอะไรว่า เราอยู่แรงนี้แล้วมันสูงสุดอยู่เท่านี้แล้วผมตอนนี้ผมอยู่ไต่มาถึง Diamond หนึ่งเอ้ย Diamond V แล้วนะครับถ้าใครอยากมาเล่นครับผมโอกาสนี้รีบๆเลยรถ re-rank re-rank อีกสี่สิบห้า day กับอีกสองชั่วโมงนะครับผมรีบๆกันมาเล่นเลยนะครับ Diamond V นะฮะถ้าใครอยากเล่นกับผมนะขึ้นมา rank ด้วยกันนะครับ ก็แพลตินัมก็ได้หรือ Diamond ก็ได้เอาประมาณแพลตินัม กว่าพอ ว่า แพลตินัมหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำว่าห้าดาวนะครับเล่นลองลองเล่นเองหรือไม่ก็หาคนแบกกันเอานะครับเผื่ออาจจะไปเจอ อะไรดีๆนะครับ ถ้าใครอยากจะ add ผมนะครับนี่ครับผมชื่อผมเองในเกมนี้ครับ rank สูงสุดอยู่ที่ Diamond นะครับผมเปอร์เซ็นต์ rate win rate นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวโปรดเลยนะฮะแวนนะฮะ แล้วก็เทลน่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจำไม่ได้แล้ว แต่นี่คือเลเวลที่แคนาดาสิบเจ็ดเย้ก็ใครอยากเล่นนะครับชื่อผมฮะวัชรพลเมนีครับผม W A C H A R A P O N M E นะครับ ประมาณนี้ ถ้าใครอยากไปเซ็ต inventory ใหม่ ว่า เราจะเอารูปอะไร ล่าสุดเลยนะครับว่า ผมก็ ไต่ได้ก็ไต่มาครับผมก็มีอะไร ครับครั้งแรกที่เล่นป่า นะใครอยากเล่นนะฮะก็ ดาวน์โหลดกันได้ผมอยากให้พวกคุณกลับมาลองเล่นละกลับมาเปิดใจอีกรอบหนึ่งจริงๆในปี สองพันยี่สิบห้า ของซีซั่นหนึ่งของที่เกมแคนาดาในตอนนี้ ของต่างประเทศนะของ อาร์ วี ของต่างประเทศเลยถ้าใครมีของที่ไทยก็ใครเก่งมาแล้วก็รีบแบกกันได้ครับผมผมจะได้ไปที่จุดสูงสุดของตัวเองที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งนานแล้วในของที่นี่เหมือนกันก็ผมก็จะไป ตัวเองว่าผมทำสุดถึงแรงเท่าไหนก็ ถ้าใครอยาก ติดตามช่องผมนะครับในช่อง supertham ว่าตอนนี้ผมอยู่แรงอะไรตอนนี้ผมเล่นอะไรหรือว่าอะไรนะครับก็ติดตามได้เลยครับถ้าสปีดเตอร์ก็ติดตามมาได้เหมือนกัน ผมชวนให้คุณมาเล่นด้วยกันกลับมาเล่นอีกกันกันอีกรอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกริ่งกด subscribe กับช่อง supertham ของผม ก็ บ๊ายบาย